بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความเจริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับท่านพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทุกท่าน พี่น้องหลายครับกลับมาพบกันในรายการวันละหะดีษนะครับอัลฮัมดุลิลละห์เราได้มีโอกาสที่ได้ นำเสนอนะครับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับครั้งหนึ่งก็1บทนะครับหรือบางทีอาจจะมี2หรือ3ถ้าหากว่าสั้นๆเนี่ยก็จะแล้วก็ที่มีเนื้อหาคล้ายๆกันเนี่ยก็จะนำมาเสนอในตอนหนึ่งหรือช่วงหนึ่งนะครับส่วนถ้าหากว่าจะยาวหน่อยก็ประมาณหรือว่าตอนหนึ่งก็จะหะดีษหนึ่งนะครับอินชาอัลลอฮ์ ก็นะครับ ก็จะพยายามนำเสนอหะดีษต่างๆนะครับที่นักวิชาการได้ รวบรวมมาโดยเฉพาะในหนังสือริยาดุศอลิฮีนนะครับของท่านอิหม่ามอันนะววีเราะฮิมุลลอฮ์ที่ได้รวบรวมไว้เนี่ยก็จะนำมาเสนอกับท่านพี่น้องนะครับก็จะคัดตามบทต่างๆที่ท่านได้วางไว้ บางบทก็อาจจะหลายหะดีษหน่อยนะครับบางบทก็จะอาจจะ1หรือ2หะดีษก็ พยายามที่จะคัดมาตรงนี้นะครับ พี่น้องหลายครับ บางครั้งเนี่ยเรา เคยได้ยิน คนที่ ชอบตำหนิผู้อื่น ชอบตำหนิผู้อื่นเมื่อเห็นผู้อื่นนั้นทำการบริจาคทำการซอดาเกาะห์ ชอบจะตำหนิชอบจะว่า ยังไงอะครับ พอเราเห็นคนบริจาคเยอะนี่ ซอดาเกาะห์เยอะนี่ก็จะบอกว่านี่มันโอ้อวดนี่มันริยะ อันนี้มันต้องการเอาหน้า ซึ่งส่วนตัวของเขาส่วนคนบริจาคเนี่ยจะเอาหน้าจะบริจาคจะต้องการกันอันนั้นอยู่ที่อัลลอฮ์ นะครับอยู่ที่อัลลอฮ์อัลลอฮ์ทรงรู้ว่าเขา โอ้อวดหรือไม่ อันนี้อยู่อัลลอฮ์นั้นทรงรู้ แต่อันนี้กำลังจะบอกถึงคนที่ชอบตำหนิคนอื่นน่ะ ว่าพอเราเห็นเขาบริจาคเยอะเนี่ย นะหมื่นสองหมื่นเป็นแสนเนี่ยก็จะบอกว่านี่มันโอ้อวดอันนี้มันไม่ได้อิคลาสอะไรต่างๆที่จะพูด หรือบางคนเนี่ยบริจาคน้อย20 บาท50 บาท100 บาท แต่เขาบริจาคกัน500เป็นพัน 2,000โอ้ยนี่บริจาคน้อยอัลลอฮ์นี่ไม่เอาหรอก นะอันนี้มันของนิดหน่อยอัลลอฮ์นี่กอนี่อัลลอฮ์นี่ ร่ำรวยอัลลอฮ์นี่ไม่ต้องการหรอกไอ้ของเล็กน้อยจากคนที่บริจาค20 บาท30 บาท10 บาท5 บาทเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ต้องการหรอกอัลลอฮ์นี่กอนี่อยู่ อันนี้เป็นลักษณะของคนที่ชอบตำหนิผู้อื่นอิจฉาริษยาเพราะตัวเองเนี่ยอะไรครับ มันไม่อยากบริจาค มันโลภมันละโมบไม่อยากจะบริจาค แต่พอเราเห็นคนอื่นบริจาค คนบริจาคมากก็บอกอันนี้โอ้อวดคนบริจาคน้อยก็บอกอัลลอฮ์ไม่ต้องการหรอกอันนี้มันน้อย อันนี้ลักษณะของใครครับอันนี้ลักษณะของมูนาฟิกีนมูนาฟิก ลักษณะของผู้ที่ ภายนอกเนี่ยนะ แสดงถึงความเป็นอิสลามเป็นมุสลิมแต่ภายในเนี่ยปกปิดการอัลกุฟร การ ปฏิเสธไว้โดยเฉพาะมูนาฟิกในสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นพี่น้องหลายครับ เราต้องเป็นคนที่พยายามที่จะทำความดี อย่าพูดอะไร นะคำพูดของเราเนี่ยบางทีพูดออกมาอาจจะ อะไรครับคำสั้นๆเป็นมุสลิมเข้าสวรรค์ได้ บางครั้งคำสั้นๆเหมือนกันแหละพูดออกไปตกศาสนาเป็นกาเฟรได้ คนที่ไม่ใช่มุสลิมกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์เข้าอิสลามคำไม่ยาวมากแต่เข้าอิสลามปลอดภัยไปสวรรค์ของอัลลอฮ์ เช่นเดียวกันอาจจะเป็นมุสลิมอยู่ไปกล่าวคำที่เป็นกุฟร ด่าอัลลอฮ์ นะตำหนิอัลลอฮ์หรือกล่าวคำที่เป็นกุฟอะไรต่างๆเนี่ย คำสั้นๆอาจจะทำให้เขาเป็นกาเฟรตกศาสนามุตตัดไปได้ นั้นเราต้องรักษาคำพูดของเรา นั้นในหะดีษวันนี้นะครับจะนำเสนอหะดีษ ที่อัลลอฮ์ได้เปิดเผยหรือบอกถึงสิ่งที่มูนาฟิกีน พวกนาไหวหลังเราพวกกับกรอกเนี่ยได้ บอกเอาไว้อัลลอฮ์ได้เล่าไว้นานแล้วนะครับได้บอกในอัลกุรอาน แล้วก็มีหะดีษ ที่รายงานตรงนี้จนกระทั่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ หรือว่าอายะห์อัลกุรอานเนี่ยได้ประทานลงมา คือมีอายะห์กุรอานประทานลงมาเกี่ยวกับเรื่องการซอดากอฮ์ผู้คนก็ทำการซอดากอฮ์ซอฮาบะห์ก็ทำการซอดากอฮ์ พอเรามีคนซอดากอฮ์มาก พวกมุนาฟิกีนนี่ก็บอกว่านี่ ซอดากอฮ์นี่ก็ต้องการโอ้อวดพอเรามีคนบริจาคน้อยเอาของนิดหน่อยมาบริจาคที่ตัวเองมีนี่ก็บอกว่าอัลลอฮ์ไม่ต้องการอันนี้ลักษณะของมุนาฟิก อัลลอฮ์ก็ประทานอายะห์กุรอานลงมาอีกเหมือนกันนั่นแหละลงมาสำทับ ลงมาบอกถึงท่าแท้ถึงความเลวร้ายของพวกมุนาฟิกที่ชอบตำหนิผู้คนคนบริจาคมากก็ว่าคนบริจาคน้อยก็ว่าอันนี้คือลักษณะของมุนาฟิก ต้องระวังนะครับฉะนั้นจากตรงเนี้ย พอบริจาคมากเนี่ยก็บอกว่าริยะโอ้อวดบริจาคน้อยนี่อะไรก็ดูถูก นะอัลลอฮ์ไม่ต้องการหรอก อันนี้เราต้องระวังนะครับเพราะเป็นลักษณะของมุนาฟิก ที่อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้เผยท่าแท้ของพวกเขา ครับเราดูในหะดีษที่รายงานเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะครับ อันอบีมัสอูดินอุกบะตบนีอัมร อัลอันซอรีอัลบัดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ จากท่านอบีมัสอูดอุกบะห์บุตรของอัมร เป็นชาวอันซอรอัลบัดรีอัลอันซอรีเป็นชาวอันซอรอัลบัดรีคือผู้ที่ได้ร่วมในสงครามบัดรรอฎิยัลลอฮุอันฮุขออัลลอฮ์ทรงพอพระทัยท่านกอละท่านได้กล่าวว่า ละมานะซะลัตอายะตุศอดะกะฮ์ กุนานุฮามิลุอะลาซุฮูรินา ท่านได้บอกว่าไงครับเมื่ออายะที่ใช้ให้ทำการซอดาเกาะห์อายะตุซอดาเกาะห์ให้ทำการบริจาคให้ทำซอดาเกาะห์นี่กุนนานูฮามิลุอาลาซุฮูรินาบอกว่าเมื่ออายะซอดาเกาะห์เนี่ยได้ถูกประทานลงมานะ พวกเราเนี่ยอะไรครับบอกกุนนานูฮามิลุอาลาซุฮูรินาพวกเราได้ออกแบกหามรับจ้างเพื่อหารายได้มาบริจาค ฟะจาอะรอจุลุนฟะตะซัดดะกะบิชัยอินกะซีร คนหนึ่งนำสิ่งของมาบริจาคมากมาย นะครับมีคนหนึ่งนำของบริจาคมากเลยฟะกอลูมูรออิน ก็มีผู้ที่กล่าวว่าอะไรครับ เขาเนี่ยมูรออินเป็นคนที่ริยะเป็นคนที่โอ้อวด นะครับ วะจาอะรอจุลุนอาคารุฟะตะซัดดะกะบิซออิน มีอีกคนหนึ่งมาบริจาคเพียงหนึ่งซอ ไม่มากครับ ประมาณ4 ลิตร 5 ลิตรอะไรไม่เยอะของกำลังจะบอกว่าน้อยหนึ่งซอเนี่ยซอดะก็ หนึ่งซอเนี่ย ฟะกอลูอินนัลลอฮะละกอนียุนอันซออีฮาซา พวกเขาก็กล่าวว่าไงครับอัลลอฮ์เนี่ยร่ำรวยเกินกว่า ที่จะต้องการเพียงหนึ่งซอนี้ อัลลอฮ์เนี่ยกอนียุนอัลลอฮ์เนี่ยรวยอัลลอฮ์เนี่ยไม่ต้องอันซออีฮาซาอัลลอฮ์เนี่ยร่ำรวยอัลลอฮ์เนี่ยไม่ต้องการ ซอหนึ่งซออันนี้หรอก ฟะนะซาลัต ก็มีอายะห์กุรอานนั้น หรืออายะห์หนึ่งได้ถูกประทานลงมา อายะห์กุรอานที่ว่านี้คืออะไรครับ ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าอัลลซีนะยัลมิซูนัลมุตตะวิอีนะมินัลมุอ์มินีนะฟิศศอดะกอต ผู้ที่ตำหนิบรรดาผู้ที่สมัครใจจากหมู่ผู้ที่ศรัทธาในการบริจาคทาน วัลลซีนะลายัจิดูนะอิลลาจุฮดะฮุมและตำหนิผู้ที่ไม่พบสิ่งใดจะบริจาคนอกจากสิ่งของอันเล็กน้อยของพวกเขา ฟะยัสคอรูนะมินฮุม แล้วเย้ยหยันพวกเขานั้น ซัคิรัลลอฮุมินฮุมอัลลอฮ์ได้ทรงเย้ยหยันพวกเขาแล้ววะละฮุมอาซาบุนอาลีมและสำหรับพวกเขานั้นคือการลงโทษอันเจ็บแสบ ครับพี่น้องหลายครับ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกเอาไว้ สิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกเอาไว้ ซึ่งก็มีอายะห์เป็นหะดีษและก็มีเป็นการบอกถึงสาเหตุของการประทานด้วย อย่างที่บอกเนี่ยมากก็บอกว่าริยะโอ้อวดน้อยก็ดูถูกนี่ลักษณะของมูนาฟิกนะครับนี่คือลักษณะของมูนาฟิกที่เรานั้นจะต้องระวัง พี่น้องหลายครับ เมื่ออายะห์ซอดะกอฮ์ได้ถูกประทานลงมาอายะห์ซอดะกอฮ์นี่ก็คืออายะห์ที่ส่งเสริมให้มีการทำซอดะกอฮ์มีการบริจาค ซอดะกอฮ์คืออะไรครับคือการที่คนคนหนึ่งได้บริจาค ทรัพย์สมบัติของพวกเขาหรือทรัพย์สมบัติของเขานั้นเพื่อฟุกอเราะห์ฟะกีรคนยากคนจนคนขัดสนเนี่ยอิบติกออาวะจิฮิลละโดยหวัง ความพอพระทัยหวังการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่าทำไมเรียกซอดะกอฮ์ ทำไมจึงเรียกเขาว่าซอดะกอฮ์เพราะว่าเป็นซอดะกอฮ์ ที่เรามาบริจาค เราเคยได้ยินคำว่าอัสซิดดีก อัสซิดกู อัสซอดิกซอดิกีน อะไรต่างๆเหล่านี้มันจะมีรากศัพท์ซอดะกอฮ์ นะที่รากศัพท์มันจะมาคำว่าซอดดานกอฟเนี่ยแล้วก็จะแตกออกเป็นศัพท์อีกมากมาย ซิดดีกีนซิดดีกซอดิกนะครับซอดะกอซอดะกอ นะครับ อะไรอัสซิดกูอะไรต่างๆเนี่ย ที่เรียกว่าซอดะกอ ที่ว่าเขาถ้าคนรู้ศัพท์เนี่ยว่าอัสซิดกูนี่คือความซื่อสัตย์ความสัตย์จริง อัสซิดดีกอบูบักรอัสซิดดีกนะซิดดีกนี่ก็เพิ่มอะไรครับตัชดีดนะชิดดาบนดานอีกซิดดีกนะเป็นอีกสำนวนหนึ่งและซิดดีกอัสซิดกูความสัตย์จริงความซื่อสัตย์ ทำไมอัสซอดะกอมันเกี่ยวอะไรกับความสัตย์จริงอะครับ ที่เรียกว่าซอดะกอว่าซอดะกอนั้น เพราะอะไรครับเพราะการได้บริจาคหรือจ่ายทรัพย์สินไป เพื่ออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยดาลีลุนอาลาซิดกินอีมานิบิลละห์เป็นหลักฐานยืนยันว่าเขานั้นมีอีมานที่แท้จริงต่ออัลลอฮ์ เขามีอีมานจริงๆต่ออัลลอฮ์ ที่เรียกว่าทรัพย์สินที่เขาได้จ่ายไปเรียกว่าซอดะกอฮ์ทำไมล่ะก็เพราะว่ามันเป็นหลักฐานยืนยันว่าเขามีความสัตย์จริงมีอีมานที่แท้จริงต่ออัลลอฮ์ตะอาลา เพราะทรัพย์สินเป็นสิ่งที่ หัวใจหรือจิตใจของใครหลายๆคน รัก เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่าเราเนี่ยก็ชอบรักในเรื่องของทรัพย์สมบัติในทรัพย์สินเงินทอง นะครับบ้านรถอะไรต่างๆที่เป็นทรัพย์สินเงินทองมันเป็นสิ่งที่เรารัก อย่างที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะตุฮิบบูนัลมานะฮุบบันญัมมา พวกเราทั้งหลายนั้นรักทรัพย์สมบัตินั้นเป็นฮุบบันเป็นความรักที่ญัมมาเป็นความรักที่มากมาย ฉะนั้นเมื่อทรัพย์สมบัติเป็นสิ่งที่หัวใจของมนุษย์รักแล้วเนี่ย จะบริจาคไปได้ไหม ถ้าจะบริจาค เราจะเอาสิ่งนี้ออกไปเนี่ยแสดงว่าเรานั้นรักสิ่งนั้นเนี่ย มากกว่าสิ่งที่เรามีอยู่หมายความว่าอัลลอฮ์ใช้ให้เราบริจาค เรารักใช่ไหมอ้าวแต่มีผู้ที่เรารักมากกว่าคืออัลลอฮ์ เราก็บริจาคไปเพื่ออัลลอฮ์แสดงว่านี่เป็นการยืนยันถึงการมีอีหม่านเพราะอัลลอฮ์ให้เรานั้นบริจาค นะครับอัลลอฮ์นั้นใช้ให้เราบริจาคเรารัก แต่เราจะจ่ายสิ่งนี้ไปได้ไหม อ้าวทำไมเราจ่ายได้อ๋อเพราะว่ามีสิ่งที่เรารักมากกว่าเรารักใครอ่ะ เรารักอัลลอฮ์มากกว่าทรัพย์สินตรงนี้ใช่ไหมอ๋อเนี่ยแหละเป็นการยืนยันถึงการมีอีมานหรือความสัตย์จริงที่เรามีอีมานต่ออัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์ใช้ให้เราบริจาค เนี่ย นะครับเมื่อหวังจากอัลลอฮ์ตัวนี้นี่แหละเป็นดาลีลเป็นหลักฐานยืนยันว่าเขามีอีมานจริงๆ รักอันนี้แต่อัลลอฮ์บอกบริจาคอ๋อเราบริจาคได้เพราะรักอัลลอฮ์มากกว่าเป็นการยืนยันว่าที่บริจาคไปเรารักอัลลอฮ์มากกว่านะ เป็นการยืนยันว่าเรามีอีมานเรามีซิดกุลอีมานมีอีมานที่แท้จริงมีความสัตย์จริงต่อการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ตะอาลา อายะที่เกี่ยวกับเรื่องการซอดากอนี่ได้ถูกประทานลงมาเนี่ย ซอฮาบะห์นี่รีบเร่งนะครับในการ ไปสู่ความดีในการที่จะซอดากอ นะครับเอาไปให้ท่านรอซูลุลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนี้เป็นอาดะห์เป็นปกติของซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมนะครับที่เมื่ออะไรที่เป็นสิ่งที่เป็นข้อใช้นี่จะรีบปฏิบัติ ยกตัวอย่างอย่างเช่นอายะที่เกี่ยวกับเรื่องของสุราอัลคอม ได้ถูกประทานลงมาถึงว่าตะฮรีมนะที่เป็นข้อห้ามเลยเนี่ย นะเมื่อได้พวกเขาได้รับรู้ ถึงอายะที่เกี่ยวกับเรื่องของการห้ามเรื่องของสุราเนี่ย ที่มีสุราอยู่มีแก้วมีอะไรนี่เขาเททิ้งนะครับ เขาเททิ้ง ไอ้ที่ว่าเป็นไหเป็นโอ่งเป็นอะไรที่เคยหมักที่เคยดองที่เคยอะไรที่เคยเกี่ยวกับเหล้าเนี่ยนะ เอาไปเททิ้งจนกระทั่งตามถนนหนทางเนี่ยเต็มไปด้วยกับเหล้า เพราะอะไรครับเพราะความอีหม่านของพวกเขาเมื่ออัลลอฮ์ห้ามแล้วเนี่ยเขาทำลายเขาทุบโอ่ง เขาเทเหล้าทิ้งที่เคยหมักที่เคยดองเนี่ย จนกระทั่งตามถนนหนทางในตลาดนี่มีแต่อะไรครับมีแต่เหล้า เนี่ยเป็นการเห็นถึงเนี่ยอีหม่าน ของบรรดาซอฮาบะห์ถึงขั้นขนาดนี้ ฉะนั้นวาญิบสำหรับผู้ศรัทธาทุกคนแหละเมื่ออัลลอฮ์บอกรอซูลบอกนี่ก็ต้องรีบเร่งนะครับ และเช่นเดียวกันก็เป็นวาญิบเป็นความจำเป็นเมื่ออัลลอฮ์และรอซูลได้ห้ามเนี่ยก็ต้องละทิ้ง รีบที่จะต้องละทิ้งตรงนี้ บรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมเนี่ย เขาอะไรครับ คนที่ไม่มีเนี่ยได้บอกไปแล้วในหะดีษว่าคนที่ไม่มีเนี่ยเขาบอกกุนนานุฮามิลุอาลาซุฮุรินา เราเนี่ยก็ไปรับจ้างแบก เพื่อที่จะให้ได้ค่าจ้างแล้วจะเอาส่วนนั้นมาบริจาคหรือบริจาคจากค่าจ้างตรงนั้นที่ได้ค่าแรงมา เนี่ย ไม่มีใช่ไหมไม่มีจะบริจาค แต่ว่ามีอายะที่ส่งเสริมให้บริจาค หรือท่านนบีส่งเสริมบริจาคจะทำไงไม่มีของบริจาคก็ไปรับจ้างสิ ไปแบกนู่นแบกนี่ เช่นยังเป็นคนหนุ่มมีความสามารถเนี่ยก็ไปรับจ้างแบกอาจจะไม่มีทรัพย์สินจะบริจาคก็ไปรับจ้างพอเราได้ค่าจ้างมายกตัวอย่างเช่น100 200ก็เอามาบริจาค เนี่ย เราได้เห็น นะครับ กับสิ่งที่เราได้ผ่านมารณรงค์ที่เรากระตุ้นพี่น้องของเราให้ช่วยเหลือพี่น้องโรฮิงญา ช่วยเหลือพี่น้องของเราที่ซีเรีย บางคนไม่มีของบริจาคบางทีก็ขับแท็กซี่ก็เอา รายได้จากแท็กซี่บางคนก็ไปรับจ้างบางคนก็เก็บ อะไรที่เป็นของเก่า เป็นพลาสติกเป็นเหล็กเป็นอะไรเอาใส่รถอะไรก็เข็นเอาไปขายได้มา200 300เอามาช่วยเหลือ เพราะไม่มีของบริจาคไม่มีของบริจาคทำไงอ่ะก็รับจ้าง บางทีก็อย่างที่บอกเก็บของเก่าเก็บอะไรพลาสติกเก็บเหล็กเก็บอะไรที่เอาพอจะขายได้เอาไปขายคนก็ขับแท็กซี่บางคนก็ทำนู่นทำนี่เนี่ยแล้วก็เอามาบริจาคเพราะไม่มีจะบริจาคก็ต้องใช้แรงตรงนี้แหละ บางคนก็บริจาคเยอะครับซอฮาบะห์ บริจาคเยอะเลย บางที่มีการบอกว่าคือท่านอับดุลเราะห์มานอิบนุเอาฟบริจาคเยอะเลยท่านเป็นคนที่มี บางคนก็บริจาคนิดหน่อย หมายถึงว่าก็มีน้อยแหละเขาเท่าที่เขาจะบริจาคได้ หนึ่งซ้อนี่ก็ เพียงบริจาคนิดหน่อย เมื่อบริจาคเยอะพวกมุนาฟิกูนมุนาฟิกินพวกกับกรอบพวกหน้าไหวหลังหลอกตรงนี้เนี่ย นะบอกกับคนที่บริจาคบอกว่าเนี่ยมุรออิน คนเนี่ยบริจาคเยอะเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกอันนี้ต้องการโอ้อวด นะไม่ต้องการหวังจากอัลลอฮ์เราต้องการโอ้อวด พอแล้วคนนึงเอามาบริจาคน้อย ก็บอกว่าเอ้ยไอ้นี่เนี่ยอัลลอฮ์เนี่ยไม่ต้องการหรอกมันนิดหน่อยเอามาทำอะไรไม่มีค่าหรอกสำหรับอัลลอฮ์ เนี่ย คือลักษณะของมุนาฟิกที่ได้บอกไปแล้ว นั้นมุนาฟิกีนเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วภายนอกเนี่ยโอ้อิสลามนะ ภายนอกนี่ดีนะแต่ข้างในเนี่ยปกปิดการเป็นศัตรูต่อบรรดาผู้ศรัทธาต่อซอฮาบะห์ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือมุนาฟิก ชอบตำหนิชอบด่า อยู่ต่อหน้าก็ดีหรอกอยู่กับมุสลิมก็ดีหรอกแต่พอเวลาลับหลังเนี่ยบอกเย้ยหยัน ดูถูกต่อบรรดาซอฮาบะห์ ต่อบรรดามุสลิม นะครับฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ย เราได้เห็นแล้วถึงคนที่บริจาค เยอะ มีคนที่บริจาคเยอะมีคนที่บริจาคน้อย จะมากจะน้อยเนี่ยให้อิคลาสทำเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา จะมากจะน้อยเนี่ยให้ทำเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา อย่า จะแต่คนที่เห็นเนี่ยอย่าไปฮุกกลมอย่าไปตัดสิน ว่าไอ้ที่มากเนี่ยว่าอันนี้ริยะอันนี้โอ้อวดไอ้ที่น้อยเนี่ยอัลลอฮ์ไม่ต้องการอย่าไปพูดอย่างนั้น และคนทำเนี่ยจะทำมากทำน้อยเนี่ยให้อิคลาสต่ออัลลอฮ์ตะอาลาฉะนั้นคนที่ทำทำเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาคนที่เห็นเขาทำมีความสามารถทำถ้าไม่มีความสามารถไม่มีบริจาคอาจจะไปรับจ้าง อย่างที่บอกไปแล้วแล้วก็ได้มาบริจาคมาซอดาก็อาจจะเป็นงั้นแต่ถ้าอะไรครับแต่ถ้าไม่ได้ทำตรงนี้เนี่ยก็อย่าไปตำหนิอย่าไปว่าคนอื่นอันนี้เป็นลักษณะของมุนาฟิกที่ได้บอกไปแล้ว นะครับเนี่ยชอบว่าคนชอบตำหนิคนบริจาคมากก็ตำหนิบริจาคน้อยก็ตำหนิอันนี้ลักษณะของมุนาฟิก เช่นเดียวกันในหะดีษเนี่ยเราได้รับอะไรอีกครับเรา ได้รับว่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นพยายามแข่งขันกันในเรื่องของความดีในเรื่องของการที่จะแข่งขันในเรื่องของความดี เช่นเดียวกันครับอายะห์อัลกุรอานอัลลอฮ์ประทานลงมาเนี่ยมาปกป้อง มาช่วยบรรดาผู้ศรัทธา เห็นยังครับว่าอัลลอฮ์เนี่ยมาปกป้องบรรดามุมินีนบรรดาผู้ศรัทธา นะในฐานะที่อะไร ในฐานะหรือในขณะที่บรรดามุนาฟิกีนเนี่ยได้ดูถูกบรรดาผู้ศรัทธา แต่อัลลอฮ์เนี่ยมาช่วยมาปกป้องครับ นี่คือการปกป้องของอัลลอฮ์ตะอาลาที่มีต่อบรรดาผู้ศรัทธาโดยเฉพาะบรรดาซอฮาบะห์ที่ลงอายะห์กุรอานลงมาตรงนี้ จากตรงนี้ครับในหะดีษนี้เป็นการชี้เห็นว่า บรรดามุนาฟิกเนี่ยเป็นศัตรูที่ร้ายกาจ กับบรรดาผู้ศรัทธา นะครับบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยไม่รอดนะ ไม่ปลอดภัยจากพวกนี้เลย นะด่ามั่งตำหนิบ้างเย้ยหยันบ้างอะไรต่างๆนานา นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยกลับไปหาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะเป็น ผู้จัดการอัลลอฮ์จะตัดสินอัลลอฮ์จะลงโทษอัลลอฮ์จึงบอกเกี่ยวกับมุนาฟิกตรงนี้บอกว่าวะลาฮุมอาซาบุนอาลีมพวกเขาเหล่านี้จะได้รับการลงโทษที่เจ็บปวดที่เจ็บแสบ นะครับ ฉะนั้นจะมากจะน้อยบอกไปแล้วว่า ให้อะไรครับ ให้ทำเพื่ออัลลอฮ์ตาลา และจะมากจะน้อยเนี่ย อัลลอฮ์ก็รู้ถึงความอิคลาสทำเพื่ออัลลอฮ์หรือไม่ และมนุษย์ก็จะได้เห็นในวันกิยามะห์อัลลอฮ์ก็จะเป็นผู้ที่ตอบแทนจะมากจะน้อยเนี่ยจะเห็นจะเป็นดีจะเป็นชั่วนี่ก็จะเห็น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกนะครับซึ่งมีความหมายว่า มนุษย์เนี่ยถ้าคนคนหนึ่งได้ทำการซอดาเกาะห์ไปเนี่ยนะ เท่ากับอะไรครับ ประมาณอินทผลัม มันเล็กน้อย ตำร่อนี่อินทผลัมเม็ดหนึ่งลูกหนึ่งเนี่ยมันน้อยแต่ว่าเป็นการบริจาค ด้วยกับการขวนขวายโดยการหามาด้วยกับสิ่งที่ดีที่ฮาลาล แน่นอนครับอัลลอฮ์ไม่รับนอกจากสิ่งที่ดีที่ตอยิบ ไม่อัลลอฮ์จะไม่รับสิ่งที่โกงที่อาธรรมมา เมื่ออัลลอฮ์รับจากผู้ที่บริจาคเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาถึงแม้จะน้อยเนี่ยอัลลอฮ์จะรับด้วยกับพระหัตถ์ข้างขวาของพระองค์และอัลลอฮ์จะทำให้มันเติบโตอัลลอฮ์จะให้มันขึ้นมา นบีเปรียบนะครับบอกว่าเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เขาดูแล เอาใจใส่กับลูกม้าเนี่ยจนกระทั่ง มันเหมือนกับภูเขา ถ้าถามว่าอินทผลัมเม็ดหนึ่งลูกหนึ่งเนี่ยนะเทียบกับภูเขาเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ แต่อัลลอฮ์นั่นอะไรจะทำให้มันใหญ่ทำให้มันเยอะ เนื่องจากอะไรสิ่งที่เขาบริจาคเพื่ออัลลอฮ์ตาละด้วยการขวนขวายหาปัจจัยยังชีพที่ดีแล้วก็มาบริจาคไม่ได้คดไม่ได้โกงมาด้วยแนวทางที่ฮาลาลอัลลอฮ์ก็จะเลี้ยงอัลลอฮ์ก็จะให้มันโตเหมือนกับภูเขานบีเหมือนกับว่าคนคนหนึ่งเขาเลี้ยงลูกม้าเนี่ยเขาเลี้ยงไงเขาก็เอาใจใส่เขาก็ดูแล นะครับเนี่ยเป็นการชี้เห็นว่า สิ่งจะน้อยจะมากเนี่ย ให้ทำเพื่ออัลลอฮ์ จะน้อยจะมากเนี่ยให้อิคลาสนะครับอย่าได้โอ้อวด อย่าได้มีการริยะจะน้อยจะมากเนี่ยให้ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่ต้องการนะครับการตอบแทนการขอบคุณของคนนั้นคนนี้แต่ให้ เป็นเพื่ออัลลอฮ์หรือเป็นไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องหลายครับจากตรงนี้เนี่ย เราได้หลายสิ่งหลายอย่างจากหะดีษที่ผ่านมาว่า เรานั้นน่ะ จะทำความดีเนี่ย มีอะไรครับก็ต้องใช้ความพยายาม บางคนอาจจะต้องแบกบางคนอาจจะต้องหามอาจจะต้องรับจ้าง ก็ต้องใช้ความพยายามในการที่จะทำการบริจาคทำการซอดาเกาะห์ บางคนอาจจะมีเยอะเขาก็เอามาบริจาคเยอะบางคนอาจจะมีน้อยเขาก็เอามาบริจาคน้อย เนี่ยทุกคนในสังคมเนี่ยได้มีส่วนร่วมกันในเรื่องของการทำความดี อย่าเป็นเหมือนมุนาฟิกที่ได้บอกไปแล้ว คอยตำหนิอย่างเดียวเพราะผู้ที่ศรัทธาเนี่ยเมื่ออัลลอฮ์บอกรอซูลบอก หรือส่งเสริมให้มีการซอดากอนี่ก็จะรีบเร่ง ถามว่าทำไมเพราะเชื่อการตอบแทนไงในวันอาคีเราะห์ ก็จะพยายาม ขมักเขม้นเอาจริงเอาจังหรือว่าแข่งขันกันในเรื่องการทำความดี แต่มุนาฟิกเนี่ยไม่ได้ศรัทธาต่ออาคีเราะห์ ซึ่งภายนอกเนี่ยแสดงออกมาอย่างนั้นแหละแต่ภายในจริงๆก็ไม่ยอมรับ ไม่ได้ศรัทธาต่ออาคีเราะห์แล้วจะทำไปทำไม เขาก็คิดว่ามันเหนื่อยเปล่ามันเหนื่อยฟรีแต่ผู้ศรัทธาเนี่ยไม่ได้เหนื่อยเปล่านะครับ อัลลอฮ์จะเป็นผู้ตอบแทนต่อความเหน็ดเหนื่อยต่อความบากบั่นต่อความพยายามของเขา เมื่อมุนาฟิก ไม่ได้เชื่อต่อวันอาคีเราะห์ก็ถามว่าทำทำไม ตัวเองก็ไม่อยากจะทำที่จะจ่ายทำไมจ่ายแล้วมันก็ลด แต่ผู้ศรัทธาเนี่ยจ่ายแล้วอัลลอฮ์จะ ให้ทรัพย์สินมีบารอกะห์จ่ายแล้วอัลลอฮ์จะเพิ่มให้ นะจ่ายแล้วอัลลอฮ์จะเพิ่มเนี่ยมันก็กลายเป็นความแตกต่าง ผู้บรรดามุนาฟิกนี่ก็อะไร ไม่อิจฉาผู้ศรัทธา ไม่เอาไม่จ่าย แล้วตัวเองนี่เพราะว่าไม่ศรัทธามันก็ไม่มีอะไรส่งผลที่จะทำให้เขานั้นบริจาคก็ไม่อยากบริจาคแต่ พอซอฮาบะห์บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยเขาบริจาคเพราะเขาหวังจากอัลลอฮ์ เห็นไหมครับความเชื่อมันแตกต่างกันเนี่ยมันก็เลยทำอะไรทำให้การปฏิบัติเนี่ยมันก็แตกต่างกันผู้ศรัทธาเชื่อว่าอัลลอฮ์จะตอบแทนก็พยายามทำเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาส่วนมุนาฟิกมันไม่มีการตอบแทนทำทำไมทำแล้วมันลด อิจฉาตัวเอง มาโลภตัวเองอะไรครับขี้เหนียวไม่อยากจะบริจาค ไม่บริจาคแล้วเนี่ยอันนึงแล้วนะครับชอบตำหนิผู้อื่นด้วยถามว่าลักษณะอันนี้เนี่ย มีอยู่ในตัวของเราหรือไม่ ถ้ามีต้องขจัด นั่นหมายถึงลักษณะชอบตำหนิผู้อื่นชอบว่าคนอื่นโดยเฉพาะคนที่เขาบริจาค ว่าคนนี้โอ้อวดคนนี้อัลลอฮ์ไม่ต้องการคนนี้เนี่ยทำไม่ได้อิคลาสอะไรต่างๆนานา เราเปลี่ยนมาเป็นผู้บริจาคทำความดีเพื่อ อัลลอฮ์ตะอาลาด้วยความอิคลาส ต่ออัลลอฮ์ตะอาลา อย่าเป็นลักษณะเหมือนมุนาฟิกที่ชอบตำหนิแต่ตัวเองก็ไม่ได้บริจาคเพราะอะไรเพราะกลัวว่ามันจะหมดเพราะไม่ได้เชื่อต่ออาคิเราะห์ไม่ได้เชื่อในเรื่องการตอบแทนก็อิจฉาเขาก็ว่าต่างๆนานาเนี่ยแสดงความอิจฉาออกมา ตัวเองทำไม่ได้หรอกทำไมอ่ะก็มันไม่ได้มีอะไรที่จะผลักดันให้เขาทำอ่ะ นะแต่ผู้ศรัทธามันมีสิ่งที่ผลักดันให้เขาอยากจะทำอยากจะบริจาคเพราะเขานั้นจะได้รับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความดีจะมากจะน้อยความชั่วจะมากจะน้อยเขาจะได้เห็นในวันอาคิเราะห์นั้นแน่นอนครับ สิ่งที่เราทุกคนหวังอยากจะพบอยากจะเจอคือเราได้เห็นความดีของเรามากมายนะที่อัลเลาะห์ตะอาลาอาจจะเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่เล็กแต่เราก็อยากเห็นความดีแน่นอนครับ ขณะเดียวกันเราก็ไม่อยากที่จะเห็นความชั่วความผิดของเราไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตามโดยเฉพาะใหญ่ ที่เป็นบาปใหญ่เป็นสิ่งที่เป็นใหญ่ๆเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเห็น นะแม้กระทั่งเล็กๆเราก็ไม่อยากจะเห็นใช่ไหมครับนั้นใหญ่เนี่ยเราก็ยิ่งไม่อยากจะเห็นใหญ่เลยฉะนั้นให้ทำครับในเรื่องของความดี นะจะเล็กจะใหญ่ให้พยายามทำเช่นเดียวกันความชั่วจะเล็กจะใหญ่ก็เราออกห่างนะครับอินชาอัลลอฮ์รายการวันละหะดีษนั้นจะกลับมาพบกับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเวลาได้หมดลงแล้วนะครับก็จากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเป็นอย่างนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์